ทีมงานช้างกลุ่มช้างวัฒนกรรมกลุ่มช้างบ้านพระลาดนะครับก็จะเริ่มที่จะทยอยกันออกเป็นบางส่วนนะครับแต่บางส่วนก็คงจะอยู่เปิดงานก่อนและจึงจะทยอยออกไปนะครับ เมื่อโปรยทานเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะมีที่ให้ลงนะครับอาจจะมีที่ให้ลงบริเวณอยู่สองที่นะครับเพื่อท่านจะได้ทำการลงจากหลังช้าง
เก็บเก็บพี่นางเก็บเก็บเก็บ
พี่น้องฝุ่นตลบยิ่งกว่าช้างชนกันอีกนะครับ
นี่ก็คือนะครับผม ตอน
ขอบพระคุณพี่น้องทีมงานทุกท่านนะครับ
จบกระบวนนะครับผม เงินโปรยทานเป็นแสนนะครับผม
เงินทุกบาททุกสตางค์นะครับที่พี่น้องมาร่วมทำบุญนี้ก็จะสร้างอุโบสถร่วมกันนะครับที่พี่น้องเห็นอตอนนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ
สวยงามมากๆเลยนะครับผมเป็นงานยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับผม
โปรยด้านนอกได้เด้อ ด้านหลังสร้างกับที่นี่อยู่ในกำนันหนึ่งนะครับเราก็ได้มีโอกาสสร้างบุญวาสนาร่วมกันนอกจากเราจะแห่มาแล้วเรายังจะเห็นทีมงานช้างกลุ่มช้างวัฒนกรรมกลุ่มช้างบ้านพระลาดนะครับก็จะเริ่มที่จะทยอยกันออกเป็นบางส่วนนะครับแต่บางส่วนก็คงจะอยู่เปิดงานก่อนและจึงจะทยอยออกไปนะครับ เมื่อโปรยทานเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะมีที่ให้ลงนะครับอาจจะมีที่ให้ลงบริเวณอยู่สองที่นะครับเพื่อท่านจะได้ทำการลงจากหลังช้างนะครับบ้านเฮาเอิญแย่งสร้างนั่นแหละนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นส่วนดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ท่านจะได้มีโอกาสได้ร่วมกันเอาด้านหน้าเวทีนี้เขากำลังโปรย
เก็บเก็บพี่นางเก็บเก็บเก็บ
พี่น้องมาเลยด้านหน้าเวทีด้านหลังด้วยเด้อ นะครับโอ้เอาเอา นะครับยองกันมวลขนาดเนาะพี่น้องเนาะ เอาเอากันเข้าไปนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นส่วนที่พวกเราจะได้ร่วมกันนะครับถ้าท่านใดหยิบได้ที่เขาเขียนด้านในนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ฟูกบ่อบ่อหมอนอะไรต่างๆนะครับให้ท่านไปแลกนะครับที่กองบริการเด้อนะครับซึ่งก็เราไม่เสียหายไม่เสียเปล่านะครับในการที่มาร่วมกันในวันนี้นะครับขอบพระคุณและก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับขอบุญกุศลที่พี่น้องทำพี่น้องสร้างในการที่ท่านมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับในการเทศกาลบุญผะเหวดเทศมหาชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่บ้านพระลาดในวันนี้ก็จงเป็นพลปัจจัยให้พี่น้องจงประสบแต่ความสุขความเจริญครับที่เกิดก็ขอได้เกิดที่ทองก็ขอได้ทองสมความมุ่งมั่นปรารถนาประกอบไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขภระปฏิภาณธนสารสมบัติพิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลด้วยราชยศสรรเสริญเลิศพอทุกผู้ทุกคนทุกตนทุกนามครับสาธุอนุโมทนาด้วยนะครับตอนนี้แบงค์ยี่สิบกำลังปลิวว่อนเลยนะครับแบงค์ยี่สิบแบงค์ร้อยอ่าปลิวว่อนเลยนะครับอ้าวท่านใดอยากจะรับโปรยทานนะครับเข้าไปรับโปรยทานได้นะครับส่วนหนึ่งก็จะเริ่มทยอยนะครับไป
หมด หมด ช้างของเราสุดยอดเลยนะครับผม ครับผม
ให้คนลงจากหลังช้างนะครับพี่น้องอย่าเพิ่งกลับวันนี้เราจะได้ ร่วมกันในการเปิดนะครับอย่างเป็นทางการช่วงเย็นโดยมีท่านนายอำเภอชุมพลบุรีนะครับนางสาววันเพ็ญหานเสมอ นายอำเภอชุมพลบุรีนะครับก็จะได้มาร่วมเปิดเทศกาล
ครับช้างก็ทยอยลงเลยแล้วครับผม
กินข้าวปุ้นเอาบุญพระเวทเทศมหาชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในปีนี้นะครับ เมื่อเช้าก็ทีมงานช้างนะครับก็มาบวงสรวงพิธีกรรมการผู้ใดกำนันแนมบ่หูเลยเอาระวังนะครับในการที่ท่านเหยียบกัน ในการที่ท่านแย่งนะครับระวังกระเป๋าสตางค์ระวังโทรศัพท์มือถือเด้อนะครับระวังโทรศัพท์มือถือระวังกระเป๋าสตางค์นะครับลูกๆหลานๆที่มาระวังพัดหลงซึ่งกันและกันนะครับขอให้ท่านดูแลด้วยดีนะครับ
ยอดมาเลยครับผมนี่ก็แม่เจเจครับผม
ระมัดระวังนะครับในด้านหน้าด้านหลังยังไงก็แล้วแต่
แม่เจเจครับกับพี่เล็กโอ
โอ้ยได้รับความสนุกสนานมากเล้ยทีเดียวนะครับ
ช้างหล่อ สุดยอดเลย
อ่ะตอนนี้ก็
ฟุดแรงฟุดแรง
โปรยทานนะครับยังไม่หมดนะครับยังไม่หมดเออ
ครับ โอ้สวยมากเลยคุณแม่สวยมากเลย
เอาแต่ว่าเป็นบางส่วนที่หมดแล้วตอนนี้แบงค์ยี่สิบกำลังโปรยลงมานะครับโอ้เอา
สวยมากเลยครับ <laughs> สวยมากเลยครับ ช้างหล่อ คนขึ้นก็สวยอีก
นอกจากเราจะได้อิ่มบุญแล้วนะครับในการที่เรามาทำบุญนอกนั้นเราก็ยังได้ความสุขตะการตรานะครับจากที่เห็นจากที่เป็นอ่าเอาแย่งกันเข้าไปอ่าระมัดระวังเหยียบเท่ากันหัวโปเน่าเด้อ
กับพี่เล็กนะครับผม มืออาชีพมากเลยครับผม
เออเอา อ่าครับ
เป็นจะไหนนะครับ
อ่ะตอนนี้ก็ ถ้าเรียบร้อยแล้วในส่วนหนึ่งนะครับก็ไปที่ลงนะครับเพื่อที่จะเตรียมตัวในการขึ้นบนเวทีนะครับ
ม้วน มีหนาบ้างไหม หมดกระเป๋าเลย หมดกระเป๋าเลย ยิ่งเห็นยิ่งอยากได้ครับผมทำบุญนะครับผม
วันนี้ก็จะได้เรียนเชิญท่านนายอำเภอชุมพลบุรีนะครับขึ้นบนเวทีและก็ท่านหัวหน้าส่วนราชการจากนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีนรงค์นะครับซึ่งก็
ภูผา
ถือว่าทีมงานช้างวัฒนธรรมและก็บ้านพระลาดนี่ก็เป็นบ้านที่มีช้างเยอะที่สุด
แล้วก็ขวัญเมืองครับนี่พ่อหนุ่มเสกครับผม
นะครับในอำเภอชุมพลบุรีนอกนั้นก็จะเป็นบ้านขุนชัยทองนะครับในจังหวัดสุรินทร์ของเราก็จะมีสองหมู่บ้านนี้แหละที่มีช้างเยอะมากที่สุดนะครับเวลาการแสดงงานช้างต่างๆเราก็จะได้อาศัยจิตจากช้างจากพี่น้องบ้านเราในการที่จะไปร่วมขบวนนะครับอย่างเทศกาลงานช้างที่ผ่านมา
ยิ่งใหญ่มากๆเลยครับนั่นทองแท้ครับผม มีแต่งายาวๆหนุ่มหล่อแล้วก็ ล้วนด้วยกับมาทำบุญกันนะครับผม
นะครับขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทีมงานช้างวัฒนธรรมและช้างบ้านท่าลาดครับเอาได้กันบ่นอญาติกันนั่นนอ ได้กันสุขคนบ่ญาติกันแล้วเบิ่งโทรศัพท์มือถือเจ้าของแน่เด้อ เบิ่งกระเป๋าสตางค์เจ้าของแน่
เพื่อส่งเสริมและให้ประชาชน
ตอนนี้ก็ประธานกำลังกล่าวเปิดงานนะครับผม
หันมาเสียสละ ความสุขส่วนตัว
ก็เหลือช้างที่ยืนรอ
ด้วยการบริจาคให้ทานแก่เพื่อนมนุษย์
ไม่กี่เชือกนะครับผม เหลือแม่โบคำหมื่นหนุ่มเสกควนเมืองภูผาน้ำแตงนะครับผม
การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ การเป็นมิตรที่ดีต่อกัน และยังเป็นการอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีพื้นบ้าน ของชาวตำบลศรีนรงค์ ให้คงอยู่สืบไป
ยังเหลืออีกสีนวลอีกเชือกหนึ่ง
บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้วกับผมขอเรียนเชิญ ท่านนายอำเภอชุมพลบุรีได้กล่าวเปิดงานประเพณีบุญผะเหวดตำบลศรีนรงค์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอเรียนเชิญครับผม
เรียนท่าน ประธานคณะกรรมการจัดงานนะคะท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีนรงค์นะคะท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็สมาชิกอบตนะคะตลอดจนพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลศรีนรงค์นะคะแล้วก็